การป้องกันและกำจัดโรคใบติดทุเรียนหรืออาการทุเรียนใบไหม้ต้นทุเรียนจะอ่อนแอต่อโรคเชื้อราต่างๆได้ง่ายรวมทั้งโรคใบไหม้หรือที่นิยมเรียกกันว่าโรคทุเรียนใบติดโรคใบไหม้สามารถสร้างความเสียหายอย่างมากต่อต้นทุเรียนทําให้ผลผลิตลดลงและคุณภาพของผลลดลงดังนั้นจึงจําเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดําเนินมาตรการป้องกันเพื่อกําจัดโรคนี้และเพิ่มผลผลิตให้ได้สูงสุด วิธีหนึ่งในการป้องกันและกำจัดโรคใบไม้คือการใช้ IS ซึ่งเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีเทคนิคการควบคุมไอออน i s สามารถป้องกันและกำจัดโรคเชื้อราในพืชรวมถึงโรคใบไม้ในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพอัตราผสมที่แนะนำสำหรับ IS คือ 50cc ซีซีต่อน,น้ำา20ลิตรเพียงละลาย IS 50cc ซีซีในน้ำแล้วฉีดพ่นที่ต้นทุเรียน อีกวิธีในการเพิ่มผลผลิตของต้นทุเรียนคือการใช้ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบ fk 1ซึ่งประกอบด้วยไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมสังกะ si และสารลดแรงตึงผิวสารอาหารเหล่านี้จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของต้นทุเรียนและสามารถเพิ่มผลผลิตและคุณภาพของผลได้อย่างมาก fk 1มาในกล่องที่มีน้ำหนัก2กิโลกรัมและบรรจุถุงละ1กิโลกรัม2ถุง หากต้องการใช้ FK 1ให้ผสมทั้งสองถุงเข้าด้วยกันแล้วละลายส่วนผสมถะ50กรัมของแต่ละถุงในน้ำ20ลิตรจากนั้นนำไปฉีดพ่นที่ต้นทุเรียนการใช้ IS และ FK 1ร่วมกันสามารถให้โซลูชันที่สมบูรณ์สำหรับการป้องกันและกำจัดโรคใบไหม้ในขณะที่เพิ่มผลผลิตสูงสุดเมื่อปฏิบัติตามอัตราการผสมที่แนะนำชาวสวนทุเรียนสามารถปกป,ป้องต้นทุเรียนจากโรคใบไหม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมั่นใจได้ว่าจะได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดี นอกจากนี้การใช้สารประกอบ i n c i i s และปุ๋ยทางใบ FK 1สามารถลดการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายในการเกษตรส่งเสริมวิธีการทำฟาร์มที่ยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นโดยสรุปเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนควรใช้มาตรการป้องกันเพื่อป้องกันต้นของตนจากโรคใบไม้และเพิ่มผลผลิตให้ได้มากที่สุด Is และ FK 1 เป็นโซลูชันที่มีประสิทธิภาพที่สามารถให้คําตอบที่สมบูรณ์สำหรับความท้าทายเหล่านี้การใช้สารประกอบอินทรีย์เหล่านี้เกษตรประกรสามารถส่งเสริมแนวทางการทำการเกษตรที่ยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดลอ้อมในขณะเดียวกันก็รับประกันผลผลิตทุเรียนคุณภาพสูงที่ดีต่อสุขภาพ ปุ๋ยทางใบ FK1 คุ้มค่าโตไวใบเขียวเข้มเปิดตาดอกเร่งราดช่วยติดผลเพิ่มผลผลิตผลโตคุณภาพดีทนแรงทนโรคปุ๋ยทางใบ FK1 ใช้ได้กับทุกพืช เห็นผลไวชัวร้อยเปอร์เซ็คุ้มค่าบรรจุ2กิโลกรัมใช้ได้5-10ไร่ของแท้ต้องมีทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตรธาตุอาหารหลักสูงกว่าสูงกว่าปุ๋ยอินทรีย์น้ำชัวสูงกว่าอะมิโนทุกชนิดชัวสูงกว่าน้ำหมักทุกชนิดแน่นอนส่งเข้าตรวจกับห้องแลบเปรียบเทียบได้เลยมีไนโตรเจนสูงพืชจึงโตไวที่สุด สร้างโครโรฟิลใบเขียวเข้มสร้างพลังงานให้พืชสูงสุดมีฟอสฟอรัสสูงฟอสฟอรัสคือเบอร์หนึ่งที่จะทําให้ระบบรากแข็งแรงและเปิดตาดอกเร่งติดผลดีกว่าอาหารเสริมพืชชั่วเพราะนี่คือธาตุอาหารหลักตรงๆมีโพแทสเซียมสูงโพแทสเซียมคือที่สุดของการเพิ่มผลผลิตและต้านโรคพืชโตไวน้ําหนักดีมีคุณภาพมีแมกนีเซียมสูงและยังมีซิงค์สูง ยังมีสารลดแรงตรึงผิวและสารจับใบในตัวปุ๋ยทางใบ FK1 คุ้มค่าโตไวใบเขียวเข้มเปิดตาดอกเร่งรากช่วยติดผลเพิ่มผลผลิตผลโตคุณภาพดีทนแรงทนโรค ้าท่านกำลังมองหาโรงงานเพื่อผลิตปุ๋ยและยาพร้อมกับต้องการสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวท่านเองโปรดฟังทางนี้นะคะบริษัท i f k lab รับจ้างผลิตรับสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้า o e m o d m ผลิตปุ๋ยเพื่อขายในประเทศผลิตปุ๋ยเพื่อการส่งออกและรับตัวแทนจำหน่ายมีบริการให้ลูกค้าเลือกแบรนด์สินค้าที่เราจดหรือเตรียมไว้แล้วเพื่อความรวดเร็วในการที่ลูกค้าจะสามารถออกผลิตภัณฑ์ให้พร้อมจำหน่ายได้อย่างรวดเร็วหรือบริการจดแบรนด์ใหม่ตามความต้องการของลูกค้าก็ได้เช่นกันนะคะเราให้บริการทุกอย่างครบจบในที่เดียวนะคะบริการตั้งแต่ขึ้นทะเบียนปุ๋ย ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดยาปราบศัตรูพืชและเราบริการขึ้นทะเบียนการส่งออกให้กับลูกค้าด้วยผลิตตั้งแต่ต้นจนจบด้วยโรงงาน3โรงงานที่ได้มาตรฐาน ISO และเรามีห้องแล็บมาตรฐาน ISO iec 17025หลังจากที่เราผลิตขึ้นทะเบียนสินค้าให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่พร้อมจำหน่ายในราคาย่อมเยาวแต่คุณภาพสูงเพราะเราคือโรงงานผู้ผลิตขนาดใหญ่ที่เราให้บริการรับจดสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้า เป็นหลายร้อยแบรนด์แล้วนะคะที่ผลิตกับโรงงานของเรานะคะเราบริการดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่องที่สําคัญเราให้บริการข้อมูลเชิงวิชาการด้านการเกษตรให้กับลูกค้าที่มาจ้างเราผลิต เพื่อให้ลูกค้าสามารถมีความรู้ไปแนะนำลูกค้าของตัวท่านเองได้อีกต่อหนึ่งด้วยนะคะสินค้าที่ออกจากโรงงานของเราจะได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากกรมวิชาการเกษตรห้องแลบของเราได้มาตรฐาน ISO s IEC 17025นอกจากนั้นนะคะเรายังให้บริการวิเคราะห์ดินปุ๋ยพืชรวดเร็วแม่นยาได้รับบริการภายใน96ชั่วโมงนอกจากนั้นนะคะ การตรวจสอบคุณภาพปุ๋ยของเราทุกลอ็อตตรวจสอบวิเคราะห์เคมีและคุณภาพของปุ๋ยเข้มงวดทุกลอ็อตด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยเครื่องจักรของเราทันสมัยและควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะเราผสมปุ๋ยเนี่ยเราเบาทีละกระสอบไม่ได้ผลิตทีและเยอะๆแล้วมาตักแบ่งลงกระสอบนะะไม่นะคะสายผ่านการผลิตออกมาลงกระสอบเนี่ยตรวจสอบมาตรฐานทุกกระสอบที่บรรจุ ได้เลือกได้ตั้งแต่บรรจุถ้าเป็นแบบเม็ดก็25โลหรือ50ากิโลถ้าเป็นแบบน้ำก็เริ่มต้นตั้งแต่ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะคะพูดง่ายๆแค่สั่งเราทําให้ลูกค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะมาตรฐานการผลิตของเราระดับสากล ISO 9001:2015นะคะเราบริการขึ้นทะเบียนและจดเครื่องหมายการค้าออกแบบโลโก้บรรจุภัณฑ์ฉลากสินค้าสติกเกอร์โบชัวและสื่อสิ่งพิมพ์ที่สำคัญนะคะเราออกแบบให้ลูกค้าถูกต้องตาม กฎของกรุงมวิชาการเกษตรนะคะเวลานำสินค้าของเรา,เาที่เราผลิตให้ไปขายเนี่ยรับรองถูก กฎหมายขายได้อย่างสบายใจแน่นอนนะคะเรามีบริการแพ็กเกจจิ้งและเดลิเวอรี่คือการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าจากโรงงานไปถึงปลายทางที่ลูกค้าเป็นผู้แจ้งเรานะคะกลุ่มบริษัทของเราประกอบด้วย3กลุ่มนะคะมี IFK Lab เนี่ยจะเป็นบริษัทที่วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์และให้ข้อมูลเชิงวิชาการโดยเฉพาะโรงงานของเราก็คือบริษัท Ionic เป็นโรงงานผู้ผลิตปุย๋ยรายใหญ่อันดับต้นๆของประเทศ นะคะคแล้วก็กลุ่ม FK Group นะคะเป็นผู้ค้าปลีกค้าส่งรับ OEM ODM แบรนด์นะคะ หากท่านต้องการที่จะผลิตสินค้าด้วยแบรนด์ของตัวท่านเองโปรดไว้วางใจเรานะคะบริษัท IFK Lab สัมผัสความเป็นผู้นำทางธุรกิจเกษตรแค่คุณมีฝันเริ่มที่เราเราพร้อมมอบโอกาสและผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพด้วยมาตรฐานระดับสากลให้กับลูกค้าทุกท่านสนใจสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองทั้งปุ๋ยและยาติดต่อเราได้นะคะที่เบอร์0-90592 8 6 1>, 1 4 090สี่ศูนย์ 4, หรือจะสอบถามข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจสร้างแบรนด์และผลิตจำหน่ายสินค้ากับโรงงานติดต่อเราได้เราพร้อมให้คำแนะนำลูกค้าทุกทกท่าน